บอกว่าปวดหน้าท้องค่ะคุณหมอ มีโอกาสเป็นมะเร็งหรือเป็นไส้ติ่งไหมคะ
อาการปวดเป็นอาการไม่ปกติอะนะคะ เนื่องจากเป็นอาการระบบประสาทระคายเคือง
ค่ะ อืม
แล้วก็บางทีเส้นประสาทเนี่ยขาดเลือดไปเลี้ยงนะคะการปวดเนี่ยสัมพันธ์กับความรุนแรง
ค่ะ
ปวดมากมักจะรุนแรงมากต่างๆ ปวดน้อยก็รุนแรงน้อย
อืม
แต่ไม่แน่นอน
ค่ะ
นะคะ บางคนปวดน้อยแต่จะเอาตายก็มีนะคะ
โอ้
ดังนั้นสรุปว่าปวดท้องพบแพทย์ค่ะ ปวดท้องที่ต้องพบแพทย์คือปวดท้องเยอะ
อืม
จนลำบากต่อชีวิตประจำวัน มันไม่ปกติอะนะคะ หรือเป็นปวดแบบเรื้อรังต้องพบแพทย์
ค่ะ
ทีนี้ปวดท้อง เป็นมะเร็ง
อืม
โอ้ เป็นมะเร็งไม่ค่อยปวด ถ้ามะเร็งเป็นเนื้อของเราเองและแบ่งตัวมากขึ้นน่ะนะคะ
ค่ะ
มะเร็งเนี่ยเมื่อปวดก็ส่วนใหญ่จะเป็นระยะสุดท้ายแล้วต่าง
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มีชีวิตอยู่ได้ไม่นานก็ปวดนะคะ
อืม
ดังนั้นสรุปว่าปวดท้องมีโอกาสเป็นมะเร็งไหมมี น้อย
อืม
นะคะ ปวดท้องที่มีโอกาสเป็นมะเร็ง มะเร็งลำไส้นะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ไปพบแพทย์เลยนะคะ ส่วนไส้ติ่ง
อืม
ไส้ติ่งนี่ปวดท้องน้อยด้านขวานะคะ เมื่อไหร่เราปวดท้องน้อยด้านขวา
ค่ะ
มีอาการอาเจียน มีไข้
อืม
ปวดรุนแรงนะคะ นอนต้องงอตัวนะคะ
อืม
นั่งก็ต้องงอนะคะ เพราะตัวไส้ติ่งเนี่ยถ้ามันอักเสบแล้วมันชนผนังหน้าท้องจะเจ็บมาก เราจะงอนะคะ
ค่ะ
ก็พบแพทย์เลยค่ะ
อืม
อย่าลืมนะคะ หนึ่งในสี่ ท้องเราแบ่งสี่ส่วน จากสะดือลากเส้นกลางนะ จากข้างบนลากตรงกลางนะ
ค่ะ
ชายโครงหนึ่งส่วน หัวเหน่าหนึ่งส่วน
อา
นะคะ หนึ่งในสี่ มุมขวา
ค่ะ
ล่างเป็นที่อยู่ของไส้ติ่งค่ะ
อา
ถ้าเจ็บตรงนั้นนะคะ เจ็บมากนะคะ รวมถึงมีลักษณะของลำไส้ผิดปกติคือ
อืม
อาเจียน ท้องเสียนะคะ มีไข้
ค่ะ
ระวังไส้ติ่งค่ะ
อา
ประเทศไทยเราก็ยังมีคนเสียชีวิตจากไส้ติ่ง โดยเฉพาะเด็กนะต่างๆทุกปี
ค่ะ อ๋อ
นะคะเพราะว่าไส้ติ่งแตก หรือวินิจฉัยไม่ได้
ค่ะ
โดยเฉพาะคนอ้วน
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อ้วนหนึ่งในห้า ใช่ไหมก็พูดอยู่เรื่อยว่าอ้วนหนึ่งในห้า
<chuckles> ค่ะ
นะคะ <chuckles>
<chuckles>
โดยเฉพาะเด็กอะนะคะ ก็อย่าเลี้ยงลูกอ้วนค่ะ นี่พูดง่ายเนาะ ชวลีพูดง่าย อย่าเลี้ยงลูกอ้วนนะคะ
<laughs>
เขาก็บอกว่า โอ๊ย ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงอ้วนหรอกหมอมันหยิบกินเอง บ้านมีของชำ
<laughs>
<chuckles>
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วตอน
เห็นลูกกินแล้วมีความสุข ไม่รู้จะห้ามยังไง อ้วนเลยทีนี้ ค่ะ
ใช่ แต่ว่าสรุปว่าอย่า อย่าเลี้ยงอ้วนนะคะ ก็ลดอาหารหวานนะคะ แล้วก็เด็กผู้หญิงอ้วนเป็นสาวก่อนวัยนะคะ
อืม
เด็กผู้ชายอ้วน ทั้งผู้หญิงผู้ชายที่อ้วน โอ้ย ตัวไวรัสชอบทุกอย่างเลยต่างๆ ตั้งแต่ไข้เลือดออกนะคะ
อ๋อ
แบคทีเรียต่างๆ รวมถึงไส้ติ่งอักเสบนะคะ
ค่ะ
ก็สรุปว่ามาผอมกันเถอะนะคะ
ๆ
อย่าอ้วนนะคะ
อืม ๆ
อย่าอ้วน
ค่ะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสี่และอากาศธาตุผลดีปลีเง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะค้าน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือโคร่ง บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า สิบเอ็ด ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม